วันนี้แจ็คจะทำเปียกสาคูแปะก๊วยใส่มะพร้าวอ่อน วิธีทำง่ายๆครับ สาคูสุกใสครบทุกเม็ดไม่เป็นตากบ ทานกับกะทิรสชาติเค็มๆมันๆ อร่อยมาก เริ่มกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรครึ่งนะครับสำหรับหม้อแนะนำให้ใช้หม้อที่มีฝาปิดครับ พอใส่น้ำลงไปแล้วจุดไฟขึ้นมารอให้น้ำเดือดครับ ใส่ใบเตยลงไปสามใบครับ อยากให้น้ำเดือดไวๆก็ปิดฝารอไว้ก่อนครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เปิดฝาได้เลย พอเปิดฝาเสร็จแล้วเนี่ยเบาไฟลงเป็นไฟกลางครับ พอเราเบาไฟเสร็จแล้วใส่สาคูเม็ดเล็กลงไปสิบช้อนโต๊ะ คนเล็กน้อยครับ กันสาคูติดก้นหม้อ ทีนี้ให้เราต้มในไฟกลางแบบนี้นะครับ ต้มไปเรื่อยๆเป็นเวลาห้านาที ตอนนี้เราต้มสาคูผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับ ทีนี้ใส่แปะก๊วยต้มสุกลงไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนครับสองร้อยกรัม คนให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ต้มต่ออีกห้านาทีนะครับ เพื่อให้มะพร้าวสุก ส่วนแปะก๊วยเนี่ยต้มสุกมาแล้วครับแจ็คซื้อมาจากแมคโครนะ ระหว่างที่เราต้มห้านาทีเนี่ยคอยคนด้วยนะครับ เดี๋ยวสาคูจะไหม้ติดก้นหม้อได้ ตอนนี้แจ็คก็ต้มผ่านมาอีกห้านาทีแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลย จะสังเกตว่าสาคูยังไม่สุกนะครับ ยังเป็นตากบขาวๆอยู่ และแจ็คก็ยังไม่ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปตอนนี้เนี่ยสาคูจะไม่สุกครับ น้ำตาลจะไปรัดตัวสาคูนะทำให้สาคูไม่สุก แล้วให้เราปิดฝาอบสาคูทิ้งไว้สิบห้านาที ระหว่างที่เราปิดฝารอสาคูเนี่ยมาทำน้ำกะทิกันครับ ตั้งกระทะหรือหม้อก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งจุดไฟ แล้วใส่กะทิกล่องลงไปห้าร้อยมิลลิลิตร ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา คนให้แป้งละลายก่อนนะครับ พอแป้งละลายหมดแล้วจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางครับ ขั้นตอนนี้ให้เราเคี่ยวกะทิให้มีความร้อน และข้นขึ้นมานิดนึงก็พอนะครับ พอกะทิเริ่มเดือดข้นขึ้นมาแบบนี้ก็พอได้เลย ปิดแก๊สครับ นี่นะครับ กะทิจะมีความข้นแบบนี้ใช้ได้แล้วครับ ทีนี้กลับมาดูที่หม้อครับ ผ่านไปสิบห้านาทีแล้ว เปิดฝาได้เลยครับ โอ้โห ร้อนนะเนี่ย ควันขึ้นเลย ตักใบเตยออกก่อนได้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว กลิ่นหอมแล้วครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ สิบช้อนโต๊ะ สำหรับความหวานเนี่ยปรับเพิ่มได้ เอาตามที่ชอบเลยนะครับ คนให้เข้ากันครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำตาลจะไม่ละลายนะ ควันขึ้นขนาดนี้ นี่ครับ โอ้โห สุกใสครบทุกเม็ดนะครับ แปะก๊วยแน่นๆ ใครอยากจะแน่นกว่านี้ก็ได้นะครับ ใส่เยอะๆ <laughs> มะพร้าวกับแปะก๊วยเนี่ย ใครอยากใส่เยอะกว่านี้ใส่ได้เลยครับ นี่ ตอนนี้สาคูเริ่มคลายความร้อนนะครับ แล้วก็ข้นขึ้น นี่ จะเปลี่ยนเป็นใช้กระบวยใหญ่มาตักให้ดู สวยดี นี่ครับ ข้นหนืดขึ้นนะ ไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ ยิ่งเราทิ้งให้เขาเย็นตัวเนี่ย เขาก็จะข้นขึ้นเรื่อยๆ หนืดแบบนี้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบทานสาคูดิบ สาคูไม่สุกเป็นตากบเนี่ย ใช้สูตรนี้ไม่ได้นะครับ อย่าใช้สูตรนี้เลย สูตรนี้สุกทุกเม็ด ใสทุกเม็ด <laughs> สุกถึงเนื้อในครับ สุกมากใสมาก ทำง่ายด้วยครับนี่ โอ้โห และสำหรับความหวานเนี่ย อย่างที่แจ็คบอก ปรับเอาตามชอบครับ นี่นะครับ สุกๆ ใสๆ แบบนี้เลย ไป ตักชิมกันเลยดีกว่า ทานเปียกสาคูก็เหนียวเหนียวหนืดๆ แบบนี้แหละครับ ราดด้วยน้ำกะทินะครับ น้ำกะทิที่เราทำไว้ ราดด้านข้างแบบนี้เลย คนเล็กน้อยครับ ก่อนจะชิม นี่นะ ไปครับ อื้อหือ อร่อย หวาน ลื่น นุ่ม หืม มะพร้าวด้วย ทำง่ายครับ ทำกินทำขายได้ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วิธีนี้ทำง่ายมาก วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ